BMX
ไม่นะ
สัตว์ตัวยังกับไปชิดพวก
ไม่นะ ยัดแก้ว
รถสวยนะพี่
เอาอย่ารถกูดีกว่าไอ้การมันซื้อ
อย่าเต้น รถสวยอะ เปลี่ยนไปเยอะเลยเรา
รถกูเดี๋ยว รถกูเอาคันนี้มาเนี่ย
ไอ้ก ไอ้การมาเอารถมึงไปอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้รถกูนี่รถกูไอ้การมันซื้อมาใหม่
ใช่เหรอ การซื้อสเตโน่วะ
เออ
ไม่โหด ดูคนนี้ดูคนนี้ จับตาไปที่ฟ้าผู้ชายคนนั้น
แล้ว นี่คือผู้นำมันน่ะเราจะมาปล้น
โอ้ยเคยชนกูวะ ไม่ใช่ชนท่านผู้นำ ท่านผู้นำมันเอา
แซงท่านผู้นำได้ไง
โทษโทษโทษ จับภาพไปที่ผู้ชายคนนั้น
เราจะปล้นใหญ่เราเตรียมรถให้พร้อม
โหดสัตว์มาก
เดี๋ยว
มาฉีดเราจะไปฉีดเราจะไปฉีดปลวกที่ธนาคาร
การแม่งซื้อสเตโน่ รถเปิดนะ
เหี้ย
เราจะไปฉีดปลวกที่ธนาคาร
ไอ้ห่า BMX มาเลย
เอาปืนฉีดปลวกไป
อันนี้รับไปโดนัท
จังไรอีก
แล้วสวยนะเรา
ไปขับมอเตอร์ไซค์ขับใครขับมาเลยนะเอาแบบดีๆเลย
อ่าโอ้
มาเราจะไม่ฉีดปลวก
ขบวนการสีสี
เราจะไม่ฉีดปลวก เฮ้ยปลวกปลวกปลวก
โปกโปกโปกใส่เสื้อขาวด้วย ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ แต่เสื้อขาวก็กูไง
โอ้โห
เราจะไปฉีดปลวก
ยิง ยิงขนาดนี้เอา RPG ยิงกล้องก็ได้นะ
ไม่มีเลยซื้อลูกมาไม่พอ
จะโหดสัตว์ละ โอ้ยบด ลูกปืนบดแม่งตั้งเท่าไหร่50,000กว่า
ไอสัตว์ยิงขนาดนี้ตำรวจมึงยังไม่มาอีกเหรอ
ตอนแรกก็เก็บเสียงนะ ไปเลยไปเลยไปเลย
แล้วจ้างฉีดปลวก
คุมคนข้างในพี่บอมยิงไหม อะไรมันติดดึงอะอ๋อโทรศัพท์
เฮ้ยมาคุมข้างในดิพีท
พี่ไปคุมข้างใน
ให้บอกพวกคุณตรงนั้นน่ะเออ
ไปวางแฮกไปวางแฮก
อยู่ข้างล่างหรือข้างบนวะข้างล่างใช่ไหม
ข้างล่างข้างล่างอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่าง เดี๋ยว
ไหนพวกไปตรงนี้ไม่เห็นมีพวกเลย
เอ้ยมึงลงมาเลยไหม ตายตายสัตว์ตายตาย
เสร็จละ
แล้วเหรอ
อ้าวเฮ้ย ไม่คุมเลยเหรอ
เอ๊ไป
สุดท้ายกูตามมาคุม
Demolition
ตรง
เต็มคลิกคลิกรัวๆเลย
แม่งเสร็จพร้อมกันอะที่พี่เห็นอะ เหี้ย
เออเหมือนรวมกัน การคลิกรัวแม่งไม่ได้มีผลอะไรเลย ช้าโอ้โอ้สายตาโอ้สายตา
เฮ้ยกูโดนใครยิงวะ
แค่สัตว์
กูโดนใครยิงวะ
สัตว์เลยนะ สามสองหนึ่งเร็ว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 
อุ้ย
เยก
โดนนี่
เยก
ยิกยิกยิกเร็ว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 
อ้าว
อะไรเพชร
มันใครมันกดสัญญาณเตือนไฟอ่ะ
อ้าว คุมเคาน์เตอร์ไม่ได้คุมเคาน์เตอร์เหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่ได้คุมเคาน์เตอร์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยแล้วไง ว่ากูยิงไอ้กระดิ่งหมดแล้วนะ
แม่เรียกแล้วแบบตามแล้วไอติมเลย ฮัลโหล ไว้มันเสร็จก่อน ไปเลยไปเลยไปเลย
แหมพี่นี่เฉย
มาโคไม่ได้ใช้เฮียได้เกมนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเงียบจังวะ เออร้องกันหน่อย ไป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 
มาขีดพวกเสร็จแล้ว
ไปเราขบวนการสี่สี
ไม่ใช่ออก ไม่ใช่ออกไปแล้ว รถถังโอ้ย
โอ้
เดี๋ยว
นั่นไง
โหสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมากกว่านี้วะเอ้ยมากกว่าเดิมวะ
มัน เดี๋ยวนะนี่ระดับอะไรเนี่ย
หาใช่ไหม
ว่า hard แน่เลยเนี่ย
โอ้โห
อืม
เดี๋ยวนะ กูไม่ได้เรื่องไม่ใช่เหรอ
โอ้ hard แน่เลยเนี่ย
เอ้ยแต่มันมีชีวิตนะ มันมี life หนึ่งนะ ยิงเปิดประตูหน่อย นี่ไงพี่ไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วอารมณ์พุ่งกอดจากตรงนี้ไปเลยก็ได้เนี่ย
เออ
โดนยิงว่ะพี่ อุ้ยมันเยอะกว่าเดิมอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น เอ้ยบุญลืมซื้อขนมว่ะอุ้ยลืมซื้อหมดทุกอย่างเลย
แป๊บนึงนะ
ดีนะกูซื้อมาแล้ว
อุ้ยโคตรสวย
แต่เอาเราลุ้นก่อนได้ป่าวะ
เอออารมณ์เกาะแองเลย ไอสัตว์ขับเว้ย
ล็อกไอ้สัส
ล็อกด้วย อุ้ย
ไปแล้วโอ้โห
เอาจักรยานพี่หนีเลยจักรยานหายไปไหนวะ ไอ้ซื้อมาแต่กระสุนแม่งไม่มีขนมเลย
เฮ้ยมันมากเกินไปแล้วนะบางทีอ่ะ
ไอ้มันมากไปอ่ะ ไอ้แต่มันนี่มัน normal นะ
มันไม่ใช่อ่ะ
โอ้ย FBI เต็มเลย
ไอ้เหี้ยพี่ไอ้เนี่ย แม่งโหดสัตว์มากเดี๋ยวเคลียร์หลังให้ไปกันก่อนเลย
เฮ้ยมีเลือดให้เก็บนู่นด้วยเฮ้ย
เออ
เอ้ยมันแล้วไม่มีเรื่องให้เก็บไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย
ไม่เหมือนเดิม
เออ
กูรู้สึกแปลกๆ
ไอตรงนี้เป็น
ว้าแน่เลยเนี่ย
ไอตรงนี้เป็น FBI
ไอ้กูมัน normal นะกูเล่น normal นะ
จิบละ
อุ้ยเหี้ยก็ตกตรงนี้
เดี๋ยว
ไปเลยไปเลย
แยกกันเถอะถ้าอย่างเงี้ยพี่บอกเลย
เย็กกังเลยเย็กกังเลย
ไปกันเน็ตเรียบร้อย
โอ้ย
เอ้าใครตายวะน่ะ
หงาย หงายอุ้ยหงาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
เอาใหม่
กูอยากรู้จริงๆนี่กูอยู่คอนเสิร์ตใช่ไหม
ได้แล้วคอนเสิร์ตพี่แบงค์ ไม่พี่น้อยพี่น้อยพี่น้อยวงภู
วงภู พี่แบงค์วง
สุดครับผมชื่อน้อย
พี่แบงค์วงภูพี่น้อยวงแคส
เราที่1,000
การออกกล้องครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบว่า epic มาก เสร็จเลยพี่ไป
เร็ว
เดี๋ยว
Come on
ไปไปไป
อะไรนะ
อะไรเข้ามาเข้ามา
อะไรมอดมอดนะ
ตกใจแบบนึกว่าแบบอะไรนะ get
เนี่ยแล้วมันก็เงียบไปเลยเนี่ย
ตกใจแบบ get in the bike เลย
เนี่ยมันเงียบอ่ะอ๋อไอ้ที่ยังอยู่
ใครเงี้ย
Get in the bike ถ้าให้ ยานมาสี่คนขี่นี้ กูยอม
โอ้โห
อ๋อ
กูยอมเลย
ดีนะ
ยอมวิ่งอ่ะ ต่อจอยให้เร็ว
ดีนะ FBI ไม่มาเออดีนะ
จะให้มันมาป่ะรีป่ะล่ะ
ไม่เอา
งั้นกูไม่มีปัญหาจะแล้ว
เยอะอยู่ เยอะอยู่
<laughs> เยอะอยู่ นับ3 2 1กลับ เอ้ยโอ้โหใครมาบังวิถีกระสุนน่ะ
ออกไป
ไปแล้ว เฮ้ยบังวิถีกระสุน เฮ้ยบังวิถีกระสุน
ออกไปเลยไหมแล้วโบ๊ทถือนี่
ออกเลยออกเลย บอสไม่มีปืนแล้วอ่ะปืนหายไปเป็นคืบเลยอ่ะ ปืนหายไปไหนไม่รู้แต่ดียังเหลือ RPG อยู่
ไปวิ่งเลย
วิ่งเลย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 
วิ่งเข้าไปเลย เดี๋ยวตังรถเยอะ
ไปเลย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 โอ้ยก่อนจะหมดวะเติมก่อนแป๊บนึง
เราจะไปล้างส้วมต่อ
ไปเลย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 
เฮ้ยมันให้ไปตรงโน้นปะวะน่ะ
เน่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  ตามมาตามมา
แป๊บนึง
ต้องเริ่มก่อนต้องเริ่มก่อน เอ้ยมายิงตรงนี้ใช่เลย
มันต้องให้ไปสีเหลืองๆหรือเปล่าน่ะ
สีเหลืองไงกำลังไปอยู่เนี่ย
สีเหลืองมันอยู่ข้างหลังพี่เนี่ย
อยู่หน้า
เนี่ยของพี่มันต้องกลับไปข้างหลังเนี่ย
กลับเพื่อ มาตามมา
ไม่รู้
เอา
อ้าว
เอาอะไรเนี่ยพี่
จริงๆด้วยต้องกลับไปที่สีเหลือง
เอา พี่มึงเห็นมันกูปะ
ฮะไม่เห็น
ไม่เห็นเนี่ย
ไปสีเหลืองแป๊บนึง
เขาไปเอาอะไรพี่ลืม
เรา เรามาเซฟตรงนี้กันดีกว่า
fail เลยรอ fail เลยรอ fail เลย อาหารสีเหลืองมัน bug อยู่ตรงฝั่งซ้ายนะพี่ผ่านมาแล้วแต่มัน bug อ่ะต้องให้พี่ไปอ่ะ
ฮะ เออร้านหนึ่งเหมือนเดิมปะเอ้ยเหี้ยปืนกลับมาแล้ว
เอาบอส
ปืนกลับมาแล้วเว้ย
ใครโดนยิงวะน่ะ
บนเนี่ย
เดี๋ยวกูจะเอาไอ้100,000ที่ได้เนี่ยกูไปจะเอาไปแล้วหรือเปล่าเอาไปทำอะไร
อมเนี่ยอมแล้วเผาเลย
ซื้อ กูจะเอาไปซื้อ RPG เนี่ยกูอยากได้
อมเนี่ยอมแล้วเผาเลย
เอาไปซื้อยาเอาไปซื้อยา
บอกเลยอะไรกูก็ทำได้แล้วเนี่ย ถือ RPG เดิน
กูจะเอา
ฟัง
กูก็ยอมขอให้กูผ่าน
กูจะเอา100,000ไปซื้อยา
เออยาไม่ต้องหรอก
กูติด
ยา
เงิน
เนี่ยไอจุดตรงนั้นน่ะ
ซื้อ เรดวูดมาก็ ดูดได้แล้วไปเลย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 
มันไม่ให้ไปจุดตรงนู้นเหรอ
ไม่เสร็จ
อะไรเดินผ่านตรงนี้มันก็เสร็จแล้ว เนี่ย
ทำประจำ
เออพี่ลืม
ของพี่มันยังบั๊กเออไอ้เหี้ยไปได้
พี่งงหรือเปล่า
โอ้ยตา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 ย
อ้าวอเมริกันตายแทนปะ
เอา ไอการใส่เสื้อชุดดำใช่ไหม
เออ
ไอ้ที่เมื่อกี้มันตกตายหรือเปล่าวะ
ฮะ
มันตกปุ๊บมันตายแหละ
วิ่งมาเลยกัน
ไรนะ ไรนะ
มึงยิงบอมมึงยิงฮอเลยดิ
กูอีกแล้วเหรอ เคยเรียบร้อย ข้างหลังอ่ะเป็นไงบ้าง
ตายแล้วเนี่ยกู
ถอยเลยถอยมาถอยมา
ช่วยยิงกันหน่อยช่วยยิงกันหน่อย เลือดจะหมดอยู่แล้วนิดเดียวเองเนี่ย
เติมเลือดเติมเลือด มันกำลังจะชาร์จเลย เก็บก่อนเลยพี่
หอย
เดี๋ยวเคลียร์ฮอให้
มาเลยมาเข้ามาเลย
กันนะ
เก็บก่อนให้เรียบร้อยกลับไปให้เรียบร้อย แล้วไปเลยนะไปกันเลยนะ
เออ
ไม่ต้องจอดแล้วนะ
นะไม่ต้องรอเลย
ไปเลยแยกกันเลย ให้รอดอะ แยกกันเลยนะ
เออ
แต่สุดท้ายมันก็ต้องไปจุดเดียวกันอยู่ดี แต่ก็เอาตัวรอดแล้วกัน ทำใจไว้ ability พิเศษ
ไอ้เหี้ยมึงอย่าขับปาดกูดิไอ้เหี้ยไอ้ NPC นี่กวนตีนกูจังเลย
มึงไม่ต้องขับเร็วมึงขับไหวขับใจเย็น
แต่เบรกด้วยอ่ะเอาง่ายๆอ่ะหลบยังหลบได้ก็เป็นพอ
เออ ขับไหวขับใจเย็น
เกาะไม่เสียหรอกจะไปเสียตรงไอ้เนี่ยอะไรวะทางปรับเซียนอ่ะ
ทางปรับเซียนอะ
จะไปเสียตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นมันจะดักยิงอ่ะ
นี่เราเรียกทางนั้นว่าทางปรับเซียนเลย
โอ้โหมันกวนเซน
ขับรถเก่งขนาดไหนก็ต้องไปล้มเลย อุ้ยเหี้ยเกือบเบรกไม่ทัน โล่งแล้ววะการนำมาก่อนมาดีอย่างนี้เอง
ก็ใช่ไงพี่ถึงรอดไง
ดูข้างหลังเลย ดูข้างหลัง
ตรงกูนี่เต็มเลยไม่ใช่หรอก
พี่ถึงรอดบ่อยไง
และไอ้ ว่าน่าจะตกมาตรงอยู่นี่กันแล้วล่ะ
ไปเลยไปเลย
อุ้ยไอ้ ป๊อป
อะไรอุ้ยสัตว์ NPC รถอ้าว
หลบมันทำไมอะ หลบก็ตาย
อ้าว
ได้อีกได้อีกอุ้ย
บอสหลบ
โอ้โห
บอสหลบซ้ายใช่ไหม
เออ
บอสหลบซ้ายอะแม่งเบี่ยงพี่ทางขวาเลยโอ้โห
เออ เอ้าผิดอะไรโพสเหรอ ไม่ใช่
ไม่พี่กำลังตามโบ๊ทอยู่ไงพี่เห็นแล้ว
อ่ะ
แม่งหักหาโบ๊ทพี่เลยหักอีกทางหนึ่งแม่งถอยมาตึ้ง ตกใจเลย
เฮ้ยเมื่อกี้
ไอ้เงินเหลือเท่าไหร่กูไม่สนแล้วตอนนี้
มอเตอร์ไซค์ กูไม่สนกูขอผ่านอย่างเดียวพอ กูไม่สนแล้วกูนำ เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมเป็นคนงี้วะ
ขอโทษ ขอโทษ เอ็น
โคตรโหดร้าย
ใส่จริงๆเลย กูก็ตายดิ
ไม่ตายพี่เชื่อว่าเลยเมื่อกี้พี่ยังไม่ตายเลย
เหรอ
ไม่ตายด้วยว่ะ
กระชากกูจากรถเนี่ยนะ
ไม่กด F ที่เดิม พี่แย่งใครมาขับ
ไม่ได้แย่งใครเลย บอกไว้ให้นะพี่อย่าขับตามโบ๊ทให้มากเดี๋ยวมึงจะรู้ว่าตำรวจจะหักตังมึงเป็นยังไง
ขับตามกูมีแต่โชคดีโห
กูนี่ทิ้ง มึ งเห็นไหมทิ้งห่างเลยเนี่ย
โอ้พี่มึงนี่ใหญ่อะไรขนาดนั้น เฮีย
เปล่ากูขับไม่ตัดไม่ขับ
กูก็ไม่ได้
กูขับไม่ทันอยู่แล้ว
กูไม่รู้ NPC จะทำอะไรกูไม่ใช่มันเนี่ย
เดี๋ยวโทษพอมันเบี่ยงซ้ายปุ๊บ
กูจะไปรู้ไหมว่ามันจะเปลี่ยน
จะไม่มีใครรู้อนาคต
กูเบี่ยงขวาหนี พอเบี่ยงขวาหนีปุ๊บแม่งเบี่ยงขวาไหมนี่กู
ไม่ขวา ไม่โหดสัตว์มาก รับถือ เอาไปเต็ม10
พี่แม่งจังไรจริง
ให้เลยให้เลย
NPC หัวคุย
สิบตีน
หมวดไหลหมวดไหล เฮ้ยวดจะไปถึงก่อนเนี่ย
พี่ก็ตามเองมาอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
เออ
เลอ
เออเห็นเองอยู่ข้างหน้าเนี่ย
โหมากันเป็นกระบวน ได้เวลาทางปราบเตียนแล้วพี่ จุดนั้นละ นี่มันจุดเทพ ระวังนะรถแม่งเลี้ยวมันไปที่ไปเลย มึงทิ้งตีไม่เต็มข้างหลังอะ
โอ้ยเชี่ยนิดเดียว
โอ้ย ไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว
เห็นปะเห็นปะพีทนิดเดียวเอง
ผม เห็นแล้ว มันทำผมด้วย
กูไม่รู้ ถือว่ากูนำกูโอเคแล้วกู success แล้ว
นี่ก็ตักเสร็จแล้วเหลือมาสองคนแล้วนะ
อุ้ยไอ้สัส อย่า เหลือศูนย์ใช่เหลือศูนย์เนี่ย
เออเหลือศูนย์เนี่ย
เออแล้วสุด
โอ้ยยังดีอ่ะคุณนึกว่าไม่เหลือแล้ว
เดี๋ยวกูจะรอดีกว่ามันไปคนเดียวเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะ มันแบบ กูไปโดนลุมกระทืบตรงนั้นคนเดียวอ่ะ
อีกแล้วอีกแล้ว บอสอย่าขับติดคู่ดิ
มาถึงกูไม่รู้ กูแตะเบรกแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย
กูกด V กับ V กับ S อย่างเดียวเลยนะ
เดี๋ยวใจเย็น
ไอ้เจ้า
W กับ S อย่างเดียวเลย ไอ้เหี้ยรถวาร์ปเฮ้ย
กูเห็นพี่ปามันจะรู้ออกนอกรั้วเลย ไอ้เหี้ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
พยายามเบรกให้มากที่สุดตรงเนี้ย
พยายามเบรกให้มากที่สุด
เร่งทางปรับเตือนตรงนี้
เมื่อกี้กูเกือบลงน้ำแล้ว
ไม่ใช่ ทางไม่ค่อยปราบเซียนหรอก
ขับยาก
ตำรวจมันปราบเราเนี่ยส้นตีน
นี่ไงมาแล้วสองคันข้างหน้า
อะไรอย่าเบรก อย่าเบรกอย่างนั้น
ด้วยชะลออย่างมากเลย
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยกูจะขึ้นหนึ่ง กูโดนกูโดน
เฮ้ยอะไร
อุ้ยกูโดน
อ้าว โอ้โห ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูรอดแล้ว
โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยขี่ติดติดกันนะตามตาม
ว่านะคลิปเนี้ยแม่งชั่วโมง จริงๆ
วันครั้งสุดท้ายอะ
เป็นคลิป คนครั้งสุดท้าย นะเขานั่นเนี่ยถ่ายตั้งแต่ part แรกเลยนะ ตั้งแต่
ของเราสุดท้ายเลย
ฟาซ่า ถ้าภารกิจสองคนนี่เราแม่งเริ่มสุดท้ายเลย
โอ้ย
มึงไงเราโหดสัตว์ปะล่ะ
ท้ายแล้วค่อยไปอันแรก
แล้วแบบอันแรกไปปั๊มตังค์ เพราะตังค์เสียไปกับไอ mission เฮียนี่เยอะมาก
ใจเย็น
เสียค่ากระสุนนิดเดียวเลยนะ
ค่าขนมนี่แหละ
เอ้าทำไมไม่มีตำรวจเลยวะ
กระสุน ข้างหลังไง
ดูดิโคตรดีอะข้างหน้าเราโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำเลย
งั้นพี่รีบไปเถอะ พี่รีบไปเถอะเอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ มาเดินขาขอโทษขอโทษ เดี๋ยวนะเหมือนเห็นรถใครวิ่งผ่านตกน้ำไป
ไม่ตกไม่ตก
อุ้ยจะตายจะตายจะตายแดกขนมมัน รสชาติเหมือนส้นตีนเลย
มึงรีบมาหน่อยก็ได้นี่พี่ชะลอแล้วเนี่ย
ผม
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังแล้ว
พยายามขับดีๆ
มาข้างหลังแล้วนะ
เฮียเป็นเมตตก
พี่ชะลอหน่อยก็ได้นะ
ไอ้สัส
ทำไมตอนนี้มัน ลื่นจังวะ
โวตยิงหอได้ไหม
จริงไม่ได้ไม่มีมุม
ถ้าลงไปยิงหอให้หน่อยได้ไหม
ได้ไม่มี RPG น่าจะเหลืออยู่ คนละอุ้ย3 คันน่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเรือเลยถ้างั้นขึ้นเรือเลยเนี่ย
ติด
เร็ว เร็ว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 
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็วกัน
จะมาแล้วจะมาแล้ว
เร็วเร็วกัน
กูไม่ได้จะดำน้ำ
เร็วขึ้นมา
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เอาเฮ้ยยังไงเนี่ย
ไป
เอ็ดเคเหรอในรอบ10 ปีครับ
เย็นลูก
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ในรอบ10 ปีไม่ได้สัตว์
โอ้ย
โอ้ย
เย็นลูกดีใจ
ไอ้เหี้ยผ่านเลยปัดเลย
ไอ้ที่นี่ก็ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
550,000เนี่ยนะ
แสนห้า คุณคุมเลยอ่ะ ดีใจไอ้สัตว์ดีใจ
เดี๋ยวกูจะเปิดในวงแหวนตบหน้ามึงเดี๋ยวก่อน
มึงเห็นขอบตากูไหมดำหมดเลยเนี่ย
อ้าวยิงเหรอยิงเหรอ กูตบแม่งเลยก่อนยิง
เอ้ย สัตว์
ชี้หน้าใครมึงชี้หน้าใคร
ดูตาพี่กูด้วยไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงโดน
เดี๋ยว
มึงไม่ต้องหัวเราะมึงตะกี้ให้กูอยากเห็นตัวเงินแล้วตอนเนี้ย
เอาไว้เอาไว้
ไหนขอดูหน่อยสิ เลสเตอร์กูมองไม่เห็นตากูเป็นต้อ
ปิกนิกด้วย เซลฟี่ด้วย
มึงไม่ต้องมาเซลฟี่กูอยากเห็นตัวเงินว่ากูจะได้กันเท่าไหร่
หากค่าโบนัสทำหลายรอบเกินไป
ปิกนิก
จาก100,000เนี่ย เหลือ 20,000
โอ้ย เกินไป
โอ้ตีฉากเศร้า
สคริปต์ไม่ได้เหรอเนี่ย
ดราม่า ไม่ได้
พูดเร็วๆดิพูดเร็วๆดิสัตว์
ไม่ใช่ว่าแม่งได้ยินนั่น ไอตัวในเกมแม่งตอบมา ล้อดิสัตว์ เย้ดักมือ
มันบอกว่าเวียนมีพี
ไปมึงออกมาได้แล้วมึงใช่สิมึงใช้พวกกูหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะกูยังเห็น
เดี๋ยวกูจะขึ้นมาตบหน้ามึงเดี๋ยวก่อน
นั่นนะ
โอ้โห
ตกลงมึง
ปล้นล้านหนึ่งเหลือ500,000มันเป็นไปได้ยังไงโอ้โห
ปลดล็อก achievement ไปในหน้าเว้ย
อะไรเนี่ย ไม่ได้หลับ เดี๋ยวทำไมได้
ล้านหนึ่งฮะ ล้านหนึ่งฮะ
เฮ้ยห้า
เหลือ500,000ครับ500,000แบ่งกันคนละครึ่งครับ130,000ครับ เดาเยอะไม่ได้เลยครับ
ลดคาร์โบนัสว่ะ
อุ้ย230,000
300,000 330,000
ใช่เหรอ
พี่ได้ 336,920
ได้230,000 อ้าวนี่คุณคนจ้างเหรอเนี่ย โอ้โหโดนหักค่าตัว ทำไมทำอย่างเงี้ยเอ้ยการโดนเซ็ตโบนัส เย้
มึงต่อยใครฮะมึงต่อยใครเนี่ยไอ้การถึงมาต่อย
เย้ bank job complete